สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูในรายวิชาคณิตศาสตร์ บทที่สอง การบวกจำนวนไม่เกินหนึ่งแสน เรื่องโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครูจะพานักเรียนมาเฉลย แบบฝึกหัดในหน้าที่ สี่สิบเก้า ถึง ห้าสิบสี่ แต่ก่อนที่จะไปเฉลยกันนั้น เดี๋ยว ให้นักเรียนมาตั้งใจเรียน ตั้งใจฟังข้อสอบ เอ็น ที นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนมาเรียนรู้พร้อมกันกับเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณครูจะสอนทีละข้อนะคะ วันนี้ให้ก่อน สาม ข้อค่ะสำหรับแนวข้อสอบ เอ็น ที ข้อที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนมาดูนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า มานะและมานี แข่งขันเล่นเกมหาค่าเลขโดด โดยคุณครูกำหนดรูปวงกลมและรูปสี่เหลี่ยม แทนเลขโดดที่ต่างกันมาให้นะคะ ตามโจทย์เลยนะคะ เขาบอกว่าจากข้อมูล ข้อใดในเลขโดดแทนค่าในรูปวงกลมและรูปสี่เหลี่ยมได้ถูกต้อง ถ้าโจทย์เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราไล่ดูไปทีละข้อก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขาให้นำเลขหนึ่งไปใส่ในรูปวงกลม นักเรียนก็มาใส่นะคะ เลขหนึ่ง และเลขแปดอยู่ในรูปสี่เหลี่ยม แปดบวกหก อ่ะ แปดบวกแปด ได้สิบหก อ่ะ ใส่หก แล้วก็ต้องมาทดอีกหนึ่ง ต่อมาดูในหลักสิบนะคะ หนึ่ง บวกหนึ่ง ได้สอง ทด บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสาม ซึ่งอันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้มันคือสอง แสดงว่าข้อที่หนึ่งไม่ถูกต้อง ต่อมา ช้อยในข้อที่สองนะคะ ช้อยในข้อที่สองเขาบอกว่ารูปวงกลมให้ใส่เลขหนึ่ง รูปสี่เหลี่ยมให้ใส่เลขสาม แล้วลองมาบวกนะคะ หลักหน่วยบวกกันได้ สามบวกสามได้หก ถูกต้อง หลักสิบ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ถูกต้อง อ่ะ นักเรียนต้องดูไปถึงหลักร้อยนะคะ ข้อนี้เขาเอามาหลอกเรา เห็นไหมคะ อันนี้ถูกต้องถูกต้อง แต่อันนี้ล่ะ หลักร้อย ตรงนี้เป็นสี่ แต่พอลงมาเป็นห้า แสดงว่าต้องมีเลขทดอยู่ตรงนี้ ข้อนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เขาเอามาหลอกเรา ต่อมาดูข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม ช้อย ใส่เลขหกในวงกลม ใส่เลขแปดในรูปสี่เหลี่ยม เรามาดูทีละหลักนะคะ หลักหน่วยแปดบวกแปดได้หก ใส่หก ทด หนึ่ง หกบวกหก ได้สิบสอง ในหลักสิบ บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น สิบสาม ซึ่งอันนี้คือสิบ คือสอง ก็จะไม่ถูกต้องนะคะ ช้อยข้อที่สามผิด เราลองมาดูช้อยข้อที่สี่ซิว่าถูกจริงหรือเปล่า อ่ะ ลองดูช้อยข้อที่สี่นะคะ เขาบอกว่าใส่เลขหกในวงกลม ใส่เลขสามในรูปสี่เหลี่ยมคือหลักหน่วย แล้วมาดูนะคะ หลักหน่วยสามบวกสามเท่ากับหก ถูกต้อง หลักสิบล่ะ หลักสิบ หกบวกหก เท่ากับสิบสอง ใส่สองถูกต้อง ก็ต้องทดไปในหลักร้อยอีกหนึ่ง สี่บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นห้า ถูกต้อง แสดงว่าข้อที่ถูกต้องคือข้อที่สี่ อ่ามาดูแนวข้อสอบ เอ็น ที ข้อที่สองนะคะ โจทย์บอกว่าในชั่วโมงเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ครูตั้งโจทย์เพื่อให้นักเรียนหาเลขโดดมาแทนในรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปดาว ให้ถูกต้องดังนี้นะคะ ก็จะมีโจทย์มาให้นักเรียนได้เห็นนะคะ แล้วเขาบอกว่าเขาถามว่าจากข้อมูล ข้อใดนำเลขโดดแทนค่าในรูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม และรูปดาวได้ถูกต้องทำเหมือนข้อหนึ่งเมื่อกี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองเช็คโดยการเอาตัวเลขไปใส่นะคะ อ่า ลองเช็คในข้อที่หนึ่งก่อน ถ้าข้อไหนถูกต้อง เราก็กาข้อนั้นเลย เดี๋ยวเราเช็คไปทีละข้อกันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับสี่ เราก็ใส่สี่ รูปสามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับสี่ ใส่ลงไป รูปดาวมีค่าเท่ากับสามอ่า แล้วเราลองมาคำนวณดูนะคะว่าเป็นจริงหรือเปล่า หลักหน่วยห้าบวกสี่ได้เก้า อ่า ถูกต้อง หลักสิบ สองบวกห้าได้เจ็ด ถูกต้อง หลักร้อย สี่บวกแปด ได้ สิบสอง แต่อันนี้เขาบอกว่า ได้ สิบสี่ หรือก็คือได้สี่ ตรงนี้นะคะ แสดงว่าข้อนี้ไม่ถูกต้อง นี่นะคะ ข้อนี้ไม่ถูกต้อง ตรงนี้ อ่า โอเค ต่อมา ลองดูช้อยที่สอง ช้อยที่สองนะคะ รูปสี่เหลี่ยม คือสี่ที่เขากำหนดมาให้ รูปสามเหลี่ยมคือ สี่ที่เขากำหนดมา รูปดาวคือสอง อ่ะ ลองดูนะคะ ลองบวกดู หลักหน่วย ห้าบวกสี่ได้เก้า ถูกต้อง หลักสิบ สองบวกห้าได้เจ็ด อ่ะ ถูกต้อง หลักร้อย สี่บวกแปดได้ สิบสอง จริงๆก็คือการใส่สอง แล้วก็ทดหนึ่ง ถูกไหมคะ ตรงนี้เขาใส่สี่มา แสดงว่าข้อนี้ก็ไม่ถูกต้องเช่นกัน นี่นะคะ ข้อที่สองไม่ถูกต้อง ต่อมา ดูข้อที่สาม ข้อที่สาม เขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยม เขาให้ใส่สี่ รูปสามเหลี่ยมใส่เลขหก และรูปดาวใส่เลขสอง อ่ะ ลองบวกไปทีละหลักนะคะ ห้าบวกสี่ได้เก้า ถูกต้อง สองบวกห้าได้เจ็ด ถูกต้อง ต่อมา หกบวกแปดได้เท่าไหร่คะ อ่า ถูกต้องได้ สิบสี่ ใส่สี่ นี่นะคะ ทดอีกหนึ่ง เก้าบวกสอง เท่ากับสิบเอ็ด บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสอง ก็ใส่สอง ถูกต้อง ทด หนึ่ง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกที่ทดไปเมื่อกี้อีกหนึ่งเป็นแปด ถูกต้อง เห็นไหมคะ ข้อนี้ ทดลองบวกแล้ว ถูกทุกข้อ แสดงว่าข้อที่ถูกต้องคือข้อที่สาม ถ้าเราเจอข้อที่สามถูกต้องแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ การในข้อที่สามเลยนะคะ ต่อมานะคะ ข้อสอบ เอ็น ที ในข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม ข้อสอบ เอ็น ที ในข้อที่สาม เดี๋ยวนักเรียนมาดูข้อมูลที่เขาให้มานะคะ เขาบอกว่าในชั่วโมงเรียนคณิตศาสตร์ สมนึก มานะ ชูใจ และแก้วตาได้ฝึกคิดคำนวณ และเขียนคำตอบลงในบัตรดังรูป มีสมนึก มานะ ชูใจ แล้วก็แก้วตา เขาถามโจทย์เขาถามว่าจากข้อมูลข้อใดถูกต้อง นักเรียนก็ดูนะคะ สมนึกและชูใจคิดคำตอบถูกต้อง มานะและแก้วตาคิดคำตอบผิด ข้อสอง มานะและชูใจคิดคำตอบถูก สมนึกและแก้วตาคิดคำตอบผิด ข้อสาม แก้วตาคิดคำตอบถูก สมนึก มานะและชูใจคิดคำตอบผิด ข้อสี่ สมนึก มานะและชูใจคิดคำตอบถูก แก้วตาคิดคำตอบผิด เราไม่รู้เลยว่าตอนนี้ใครถูกหรือผิด แต่วิธีการคำนวณในข้อนี้คือให้นักเรียนเช็ค ในกระดาษที่แต่ละคนเขียนมาว่าเขาคำนวณได้ถูกต้องหรือเปล่า อ่ะ คนแรกเรามาคำนวณด้วยกันนะคะ คนแรกเรามาคิดก่อนว่า สมนึก สมนึก เขียนคำตอบถูกหรือไม่ อ่ะ ลองตั้ง ตั้งบวกเลยก็ได้ค่ะ ตั้งบวกเนาะ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบห้า บวกด้วย สามพันหกร้อยเก้าสิบห้า ลืมใส่ลูกน้ำนะคะ หลักหน่วย ห้า บวกห้า ได้สิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง เก้า บวกสี่ อ่ะ สี่ บวกเก้า ได้ สิบสาม บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น สิบสี่ ใส่สี่ ทดหนึ่ง หลักร้อย สอง บวกหก ได้แปด บวกที่ทดอีกหนึ่งเป็น เก้า หลักพัน เจ็ด บวกสาม ได้สิบ ไหมคะ เป็นยังไงบ้าง สมนึกคิดเลขได้ ดูซิ ถูกต้อง อันนี้ ต่อมาเราลองมาคิดของมานะ แบ่งเส้นดีกว่า อ่า จะได้ไม่งงนะคะ แบ่งเส้นเลย มานะ เรามาหามานะก่อน มานะ มานะเป็นการลบ มานะก็เขียนมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ลบด้วย เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อ่ะ ลองดูนะคะ หลักหน่วย สอง ลบเจ็ด ไม่ได้ ต้องไปกระจายจากที่ห้ามานะคะ ไปกระจายจากหลักสิบมา หลักสิบก็จะเหลือสี่สิบ และหลักหน่วยก็จะเป็น สิบสอง สิบสอง ลบเจ็ด เหลือห้า สี่ ลบเจ็ดไม่ได้ ก็ไปกระจาย ในหลักร้อยมา หลักร้อยก็จะเหลืออยู่สามร้อย ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สิบ สิบสี่นะคะ ตัวเลขมันทับกันเนาะ สิบสี่ ลบด้วยเจ็ด เหลือ เจ็ด ตรงนี้ สาม ลบแปด ไม่ได้ ก็ต้องไปกระจายเจ็ดมานะคะ เจ็ดก็เหลือแค่หก ตรงนี้กลายเป็น สิบสาม สิบสาม ลบด้วยแปด เหลือ ห้า ต่อมา ในหลักพัน หก ลบเจ็ด ไม่ได้ ไปกระจาย หนึ่งหมื่น มา หนึ่งหมื่น ก็กลายเป็น ศูนย์ ตรงนี้ก็กลายเป็น อันนี้ สิบหก นะคะ สิบหก ลบด้วยเก้า สิบหก ลบด้วยเก้า เหลือเท่าไหร่ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก เหลือ เจ็ด ดูซิคำตอบของข้อนี้คือ เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงกันกับมานะไหมคะ อ่า ตรงกันกับมานะ แสดงว่ามานะคิดเลขถูกต้อง ต่อมา ดูของชูใจบ้าง ชูใจ อ่า ชูใจเป็นการคูณนะคะ ชูใจบอกว่า สี่ร้อยสามสิบห้า คูณด้วย เจ็ด เจ็ดคูณห้าเท่ากับ สามสิบห้า แล้วก็ใส่ห้าในหลักหน่วย ทดอีกสาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด บวกที่ทดอีกสามเป็น ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทด สอง เจ็ดคูณสี่ได้ ยี่สิบแปด บวกที่ทดอีกสาม เท่ากับ สามสิบ อ่า ดูซิว่าชูใจคิดเลขถูกไหม อ่า ชูใจคิดเลขถูกต้อง แล้วมาดูอีกหนึ่งคนคือ แก้วตา อ่า เรียนลองดูแก้วตานะคะ แก้วตา สามร้อย เอ่อ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ เป็นการหารยาวนะคะ หารด้วย แปด อ่ะ เรียนดูนะคะ หารไปทีละหลัก แปด คูณอะไรที่อยู่ด้านบนนี้ อ่ะ แล้วได้ สาม ไม่มี ดังนั้นเราจะขยับไปในหลักสิบ แปด คูณกับอะไรได้ใกล้เคียงกับ สามสิบสี่ อ่ะ นักเรียนลองท่องสูตรคูณนะคะ แปด คูณกับ สี่ แปด สี่ได้ สามสิบสอง สามสิบสอง สามสิบสี่ ลบด้วย สามสิบสอง อ่ะ สี่ลบสองเหลือ สอง สามลบสามเหลือศูนย์นะคะ อ่ะ ต่อมาเราก็ดึง ดึงเลขสี่ ดึง สี่ลงมานะคะ นี่คือการหารยาว แปด คูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ คำตอบคือ แปด คูณ สาม ได้ ยี่สิบสี่ ลบกันเหลือ ศูนย์ ศูนย์ ต่อมา ดึงเลขศูนย์ลงมา แปด คูณอะไรได้ศูนย์ ทำได้ไหมเอ่ย แปด คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ ดังนั้นลบกันเหลือ ศูนย์ คำตอบอยู่ตรงไหนเอ่ย คำตอบของข้อนี้จะเป็นการหารยาว คำตอบจะอยู่ด้านบนนี้นะคะ แสดงว่าแก้วตา เห็นไหมตรงกับแก้วตาไหมคะ ตอนนี้ไม่ตรงกับแก้วตา แก้วตาคิดโจทย์ข้อนี้ผิด ดังนั้นคำตอบจึงตอบว่าสมนึก มานะ ชูใจ คิดคำตอบถูก แก้วตาคิดคำตอบผิด คำตอบคือข้อที่สี่ จบลงแล้วนะคะ สำหรับข้อแนวข้อสอบ เอ็น ที สาม ข้อ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ เพิ่มเติมในสัปดาห์ละสาม ในในวันละสามข้อนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์จะมีการสอนข้อสอบ เอ็น ที อย่างน้อยวันละสามข้อนะคะ เดี๋ยวต่อไปไปชม ไปดูเรื่อง การเฉลย แบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียน ดูการเฉลยแบบฝึกหัดในหน้าที่ สี่สิบเก้า จนถึง ห้าสิบสี่ ถ้านักเรียนคิดคำตอบถูกต้อง นักเรียนก็ เช็คคำตอบถูกต้องให้กับตัวเองเลยนะคะ ถ้าไหนที่ผิดก็ให้แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตั้งใจดูตั้งใจ ฟังด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนถูกทั้งหมดกี่ข้อ เดี๋ยวเรามาดูระดับคะแนนของนักเรียนกันนะคะ ถ้านักเรียนทำถูกต้องทั้งหมด จะได้คะแนนข้อละหนึ่งคะแนน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ แล้วเจอกับคุณครูจอมใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย